ที่มาและความสำคัญของโครงงาน การใช้เจลาตินและผงวุ้นในพุดดิ้งมีความสำคัญที่ส่งผลต่อความนุ่มของผลิตภัณฑ์ ปัญหานี้มาจากความต้องการปรับปรุงลักษณะของพุดดิ้งเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น โดยแนวคิดหลักของการใช้เจลาตินคือ เพื่อเพิ่มความหนืดและนุ่มนวลในเนื้อของพุดดิ้ง เจลาตินมีความสามารถในการกักเก็บน้ำ ทำให้พุดดิ้งมีโครงสร้างที่หนาและนุ่ม พร้อมทั้งสามารถรักษาความชุ่มชื้นได้ดี อีกทั้งการใช้ผงวุ้นเพื่อปรับลักษณะของพุดดิ้งมีประโยชน์ในการเพิ่มความยืดหยุ่นและนุ่มนวล ผงวุ้นช่วยให้เกิดการทำละลายที่เร็วขึ้นเมื่อถูกบดหรือบีบ ทำให้มีความยืดหยุ่นที่ดีและไม่หยุดติด นอกจากนี้ผงวุ้นยังมีความสามารถในการทำให้ผลิตภัณฑ์มีความนุ่มนวลในระดับที่ต้องการ ดังนั้นการใช้เจลาตินและผงวุ้นในการผลิตพุดดิ้งมีผลต่อความนุ่มของพุดดิ้ง ทำให้ได้พุดดิ้งที่มีคุณภาพและตอบสนองต่อความพึงพอใจของผู้บริโภค วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อเปรียบเทียบเจลาตินและผงวุ้นที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้ง 2. เพื่อศึกษาปริมาณเจลาตินหรือผงวุ้นที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้ง ขอบเขตการศึกษา ตอนที่ 1 เปรียบเทียบปริมาณเจลาตินและผงวุ้น ตอนที่ 2 ศึกษาปริมาณเจลาตินหรือผงวุ้น สมมติฐาน ปริมาณของเจลาตินและผงวุ้นส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้ง ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรที่ศึกษาตอนที่ 1 เปรียบเทียบเจลาตินและผงวุ้น ตัวแปรต้น เจลาตินและผงวุ้น ตัวแปรตาม ความนุ่มของพุดดิ้ง ตัวแปรควบคุม ไข่ไก่ 2 ฟอง เจลาติน 6 กรัม น้ำเย็นจัด 30 มิลลิกรัม น้ำตาล 40 กรัม นมข้นหวาน 10 มิลลิกรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมอุ่น 300 มิลลิกรัม ผงวุ้นตรานางเงือก 1 ช้อนชาครึ่ง ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรที่ศึกษาตอนที่ 2 เจลาตินหรือผงวุ้น ตัวแปรต้น ปริมาณเจลาตินหรือผงวุ้น ตัวแปรตาม ความนุ่มของพุดดิ้ง ตัวแปรควบคุม ไข่ไก่ 2 ฟอง เจลาติน 6 กรัม น้ำเย็นจัด 30 มิลลิกรัม น้ำตาล 40 กรัม นมข้นหวาน 10 มิลลิกรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมอุ่น 300 มิลลิกรัม ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ความนุ่มของพุดดิ้งที่ได้จากเจลาตินและผงวุ้น 2. ปริมาณที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้ง เจลาตินหรือผงวุ้น วัสดุอุปกรณ์ บีกเกอร์ตวง ถ้วย ถาด กลิ่นวานิลา ที่กรองแบบละเอียด ถ้วยแม่พิมพ์ ช้อน นมสดจืด น้ำเย็นจัด ไข่ไก่ น้ำตาลทราย นมข้นหวาน น้ำเปล่า
เลยครับ วันนี้พวกเรามาศึกษาเจลาตินและผงวุ้นที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้งครับ ประเด็นปัญหานะครับ เจลาตินและผงวุ้นส่งผลต่อพุดดิ้งอย่างไรครับ
เรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่าครับ
เจลาติน6กรัม น้ำเย็นจัด30กรัม ใส่รวมกันครับ แล้วคนให้เข้ากันครับ
นะครับ มีไข่แดง2ฟองนะครับ แล้วก็ น้ำตาลทราย แล้วก็มีนมข้นหวาน แล้วก็กลิ่นวานิลาครับ จะทำการใส่น้ำตาลทรายไปก่อน ไข่แดงและน้ำตาลทรายให้เข้ากันครับ เติมนมข้นหวานใส่ลงไปครับ ทำการคนครับ หลังจากนั้นให้ทำการ ใส่กลิ่นวานิลา1ช้อนชาครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน ให้เข้ากัน ครับปั่น
เศษ300 กรัมนะครับนำมาอุ่นในกระทะนะครับนำนม ใส่ไปในกระทะเพื่ออุ่นนะครับ เมื่อทำการทำอุ่นนมจนอุ่นแล้วนะครับนำมาใส่รวมกันครับ
ใช้ไฟอ่อนใส่ส่วนผสมลงไป จากนั้นนำ เจลาตินผสมใส่ลงไปในกระทะ แล้วคนให้เข้ากัน
ผสมที่ตั้งไฟเสร็จแล้วมากรองครับ นำส่วนผสมที่กรองแล้วมาใส่ในภาชนะครับ
กระทะนะครับ ใส่น้ำเปล่าและผงวุ้นที่แช่ไว้10 นาทีครับใส่ลงไปในกระทะครับ ใส่ นมจืด400 กรัมครับ และใส่นมข้นหวาน40 กรัมครับ ทำการตั้งจน เดือดนะครับและคนส่วนผสมให้เข้ากัน
ส่วนผสมมาใส่ในภาชนะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นต่อครับ
เริ่มจากการตั้งไฟกลางค่อนอ่อนนะครับแล้วก็นำน้ำตาลใส่ลงไป และนำน้ำ2 ช้อนโต๊ะนะครับ ขั้นตอนนี้ห้ามคนนะครับ เอาใหม่ไม่
ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ใส่น้ำเพิ่มไปอีก30 กรัมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ปิดเตาและตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสนิทครับ
หลังจากนำไปแช่ตู้เย็น 3-4 ชั่วโมงนะครับ
นี่คือเจลาตินครับ
ส่วนนี้คือผงวุ้นนะครับ นี่คือความนุ่มของเจลาตินนะครับ นี่คือความนุ่มของผงวุ้น นุ่มมาก
ปลายผล จากการทดลองศึกษาเจลาตินและผงวุ้นที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้ง เปรียบเทียบเจลาตินและผงวุ้นที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้ง พุดดิ้งที่ทำจากเจลาติน มีความนุ่มมากกว่าพุดดิ้งที่ทำจากผงวุ้น เจลาตินปริมาณ 6 กรัม ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้งมากกว่า ปริมาณผงวุ้น 1 ช้อนชาครึ่ง ที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้งน้อยกว่าเจลาตินปริมาณ 6 กรัม ข้อเสนอแนะ 1. ควรมีการศึกษาสารที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้งชนิดอื่นเพิ่มเติม และหาอัตราส่วนที่เหมาะสมต่อการเพิ่มความนุ่ม 2. ควรศึกษาส่วนประกอบอื่นที่ส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้งเพิ่มเติม
สรุปผลวัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ
ข้อ 1 เจลาตินส่งผลให้พุดดิ้งมีความนุ่มมากกว่าผงวุ้น
ข้อ 2 ปริมาณของเจลาตินส่งผลต่อความนุ่มของพุดดิ้งมากกว่าปริมาณของผงวุ้น
กลุ่มของกระผมนะครับ ขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
Yes, I'm gonna do this right. Show you I'm not moving. Wherever you go, I won't be far to follow. Oh, I'm gonna love you so. You'll learn what I already know. I love you means you're never, ever, ever getting rid of me.